ก็สวัสดีช่วงสายๆนะคะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ต่อเนื่องจากการปลูกมันพร้าวของพี่เพ็ญเนาะ เพ็ญทำทีเดียว2คลิปเลย วันนี้พี่เพ็ญจะพามาดูข้อแตกต่างระหว่างมันพร้าวกับมันไข่หรือมันเหน็บ อย่างทางสุรินทร์เขาเรียกว่าเขมรบ้านพี่เพ็ญเขาเรียกว่าตะโลงปวงนะคะ นี่คือตะโลงปวง ตำโลงปวงนี่เขมรเป็นภาษาถิ่นของบ้านพี่เพ็ญ ถ้าอันนี้ ภาษาถิ่นบ้านพี่เพ็ญเขาเรียกตะโลงโดงคือมันพร้าวหรือมันมะพร้าวทางภาคใต้นั่นเองเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ลักษณะที่แตกต่างของเขาก็จะเห็นง่ายๆเลยอันดับแรก ที่สีก่อนเลยค่ะ ที่สีเนี่ยค่ะ ตรงที่แตกออกมาตรงนี้จะเป็นสีขาวเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีขาว นะคะตรงนี้จะเป็นสีขาวเห็นไหมแตกต่างกัน นี่สีขาว ส่วนมันมะพร้าวหรือมันพร้าว ที่ใกล้ๆดีกว่าอันนี้จะเป็นสีออกม่วงๆค่ะ ม่วงๆชมพูชมพูเนาะเนี่ยค่ะ นี่ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดส่วนรสชาติ พี่เพ็ญว่าตัวมันเหน็บเนี่ยค่ะเขาจะมีความหนึบในตัว อร่อยแบบหนึบอะนึ่งกินนี่เหนียวเหนียวหนึบหนึบเลยค่ะ แต่ตัวมันพร้าวมันก็จะ เขาเรียกอะไรเหมือนมันเนื้อมันละเอียดกว่าค่ะแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ด้วยความรู้สึกพี่เพ็ญนะแต่ถ้าถามพี่เพ็ญพี่เพ็ญจะชอบกิน ตะโลงปวงหรือมันเหน็บมากกว่าอร่อยมากค่ะมันหนึบหนึบ เนี่ยค่ะ ก็มันเหน็บลักษณะมันเหน็บก็ปลูก คล้ายๆกับมันพร้าวนะพี่เพ็ญจะบอกแล้วทีนี้ก็ ลักษณะการรองก้นหลุมอะไรเหมือนเดียวกันหมดเลยแต่ว่าไม่ต้องทำร้านให้เขาขึ้นแค่นั้นเองส่วนที่ต่างกัน คือเราจะพอปลูกเสร็จ เราก็เอาฟางมาคลุมนะคะ ฟางมาคลุมแล้วก็ปล่อยให้เขาเลื้อยเลย เขาก็เลื้อยอยู่ของเขาอย่างนั้นนะคะ จน ผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็จะ ประมาณเดือนไหนพี่เพ็ญไม่แน่ใจเขาก็จะออกลูกตามเถาเขาอะค่ะเนี่ยเขาจะออกลูกตามอย่างนี้เลยสมมุติว่านี่เป็นเถามันเหน็บนะคะ เขาจะออกลูกตามนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเขาจะออกลูกตามนี้เลยค่ะ อยู่บนพื้นดินเต็มไปหมดเลยค่ะเราก็คอยไปแงะเอาเลยและไอตัวที่เป็นหัวใต้ดินเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้ค่ะสำหรับมันเหน็บนะ เนี่ยค่ะหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่มันก็คือมันพร้าวแหละค่ะไม่ใช่นะคะอันนี้คือมันเหน็บ เพราะตัวขั้วเขาจะเป็นสีขาวเห็นไหมตัวยอดตัวที่แตกออกใหม่อ่ะ มันพร้าวมันจะเป็นสีม่วงชมพูชมพูแบบนี้ค่ะนี่คือข้อแตกต่างแล้วก็เรื่องรสชาติเรื่องอะไรเอาตัวนี้ท่านนึ่งแล้วก็อบอร่อยมากตัวนี้ก็มันพร้าวก็ทางภาคกลางเขาก็จะแกงเนาะแล้วก็ทำของหวานสับเป็นลูกเต๋าอะค่ะ นั่นแหละค่ะปีนี้พี่เพ็ญจะหันมาทำพวกนี้อย่างจริงจังแล้วก็ เพราะมันเป็นพืชโบราณอยากอนุรักษ์ด้วยแหละ ใจจริงพี่เพ็ญอยากอนุรักษ์ว่าสมัยเด็กๆก็เคยได้ทานมันพวกนี้แล้วค่ะ ก็จะเคยชินกับมันพวกนี้มาแต่เด็ก ก็เลยติดใจในความเหนียวหนึบพอพี่เพ็ญปลูกเองแล้วพี่เพ็ญ ปลูกเองมันยิ่งอร่อยเลยมันยิ่งภูมิใจ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ ก็พวกนี้จะเป็นปีเนาะปีหนึ่งถึงจะได้ทานทีหนึ่งเนาะก็มันจะใช้เวลานิดนึง1 ปี แล้วทีนี้เขาก็พอช่วงหน้าแล้งแหละค่ะ ต้นเขาก็จะตาย ทั้งมันพร้าวและมันเหน็บนะคะ ต้นเขาจะตายแล้วก็จะเห็นแต่ส่วนมันพร้าวก็แตกดินแตกเหมือนมันสำปะหลังเลยค่ะ มันตัวนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าหัว ที่เป็นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่รู้เขาเรียกอะไรแบบเนี้ยก็พี่เบนก็เรียกหัวนั่นแหละเนาะ หัวเล็กๆอย่างนี้มันก็อยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ มันจะอยู่บริเวณพื้นตรงหน้าปากหลุมที่เราปลูกมันจะเลื้อยตรงไหนที่มีเถาอยู่อะค่ะ ไอ้ตรงนี้ปลายๆเขาก็จะฝังดินนิดๆเขาจะเห็นหัวออกมาแค่เอาแค่เอาเลยค่ะ โอ้แบบสนุกมากเลย เดี๋ยวปีนี้พี่เบนก็มีพันธุ์อยู่ไม่เยอะ คือหนูกินหมดของพี่เบนที่เบนเตรียมไว้อะ แต่ก็พอยังมีได้ขยายพันธุ์มั่ง ปีนี้แทบไม่กล้านึ่งกินเลยค่ะ อยากไว้เป็นพันธุ์น่ะ อยากอนุรักษ์ไว้เป็นสายพันธุ์ของตัวเองไว้ได้ปลูกได้ขยายต่อไปเนาะก็ยังไงพี่เพ็ญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องพี่เพ็ญด้วยนะ พี่เพ็ญก็ทำเกษตรแบบ เกษตรผสมผสานนะคะแต่รู้สึกว่าจะทำเยอะเกินไปแล้วก็เริ่มจะล้าก็เลยตอนนี้ก็เริ่มจะหันมาเป็นพวก ไม้ผลบ้างแล้วค่ะ เพราะว่าเราอายุมากแล้วเนาะปีนี้พี่เพ็ญก็49แล้ว ก็อายุมากแล้วก็จะหันมา เริ่มทำ ไม้ผลบ้างแล้วมันจะได้ยั่งยืน เพราะว่าทำพืชล้มลุกมาอย่างเป็นปลูกข้าวโพดปลูกมันเทศเงี้ย สนุกค่ะทำงานแต่ว่าแรงงานก็หายาก คนช่วยงานก็หายากค่ะ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ช่วงโควิด เหมือนที่พี่เพนได้ทำคลิปเนี่ยก็เพราะพี่เพนตลาดปิดหมดค่ะ โควิดไม่มีที่ขาย พี่เพนเลยได้มาทำคลิป <laughs> มีเวลามานั่งคุยแล้วก็มาทำคลิปก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับพี่เพนก็สวัสดีจ้า